พวกกูสู้กับเผด็จการแทบตายเลยคุณบอกคุณไม่ได้เป็นศัตรูกับทักษิณไอ้ไม่ได้เป็นศัตรูประยุทธ์ชิบ แล้วกูจะสู้ทำไมวันนี้ ถ้าเพื่อไทยแลนด์สไลด์มาเสร็จแล้วพวกมึงจูบปากกันกูแม่งไม่ตายแล้วกูไม่อักเลือดตายเหรอวะ เออ ดังนั้นผมอยากเห็นวันนี้ผมนึกกล้าบอกเฮ้ยวันนี้พรรคการเมืองต้องชัดเจนนะ วันนั้นคุณทักษิณบอกว่า ผมไม่มีทาง เป็นศัตรูกับประยุทธ์ ผมไม่พอใจผมเขียนด่าเลย แล้วผมก็ไลฟ์สดด่าด้วยแต่มีคนมาด่าผมว่าไม่เข้าใจคุณไม่เข้าใจคุณทักษิณฉลาดเนี่ยคุณฉลาดคุณ เพราะพวกมึงมันไม่ลืมหูลืมตาไง คุณทักษิณฉลาดจริงครับแต่ไม่ได้ฉลาดทุกเรื่อง บางเรื่องนะ คุณก็ต้องกดดันคุณทักษิณด้วย นะครับเพราะวันนี้คุณทักษิณเราถูกโจมตีว่าหลอกคนไปตายเข้าใจไหม ฉะนั้นวันนี้เราต้องกล้าถ้าเราคนที่เรารักเนี่ยเราต้องกล้าที่จะเถียง ไม่ใช่พวกมึงไอ้สัตว์แตะไม่ได้เลยเย็ดแม่ หลายคนในนี้แตะทักษิณไม่ได้จะตายเลยไอ้เหี้ย เวลากูชมมึงไม่เห็นว่ากูดีมั้งเลยไอ้เหี้ยพอกูแตะนิดนึงโอ้ยมาร์คคุณไม่เข้าใจเลยไม่เข้าใจส้นตีนอะไรไอ้สัตว์กูอายุขนาดนี้แล้ว คุณไม่รู้ว่าคุณประยุทธ์ว่าทักษิณเนี่ยคือศัตรูของประชาธิปไตย คุณจะไปญาติดีกับเผด็จการทำไมล่ะ ใช่ไหมครับ งั้นมึงต้องฟังกูมั่งไอสัตว์ไม่ใช่พอกูแตะทักษิณแล้วพวกมึงจะตายเย็ดแม่ดิ้นพัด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 กันเลยคุย กูไม่ได้ เป็นอย่างนั้นนะมึงต้องเฮ้ยบางเรื่องบางเรื่องทักษิณทำไม่ถูกมึงต้องกล้าค้าน แต่ไม่ใช่ทักษิณทำเหี้ยอะไรก็ดีไปหมดไม่ใช่ คำพูดนี้นะถ้าคุณอยากจะได้แลนสไลด์คุณไม่ควรพูดคำนี้ออกมา พวกกูสู้กับเผด็จการแทบตายเลยคุณบอกคุณไม่ได้เป็นศัตรูกับทักษิณไอ้ไม่ได้เป็นศัตรูประยุทธ์ชิบหายเลยเนี่ยแล้วกูจะสู้ทำเหี้ยอะไรวะวันนี้ ถ้าเพื่อไทยแลนสไลด์มาเสร็จแล้วพวกมึงจูบปากกันกูแม่งไม่ตายแล้วกูไม่อักเลือดตายเหรอวะ เออ วันนี้เราต้องกดดันทักษิณให้ทักษิณมึงอยากได้แลนสไลด์หรือเปล่าถ้าอยากได้แลนสไลด์ก็ต้องกล้าดิครับ อย่าให้ประชาชนรู้สึกว่าคุณแม่งกักอ่ะ เออแล้วในวันนี้หลายคนพอผมแตะทักษิณโอ้โหแม่งออกมาเถียงแทนคุณไม่เข้าใจทักษิณเป็นคนดีกูรู้ แต่กูต้องการความชัดเจนจะเอายังไงกับประยุทธ์ ทักษิณบอกถ้ากูกลับมาเมืองไทยได้กูจะจับ ประยุทธ์เข้าคุกเนี่ยกูว่าทักษิณได้กลับเร็วเลยนะ ใช่ไหม งั้นพวกมึงแม่งอย่ารักจนแบบว่าเรียกว่าแบบลืมไม่ลืมหูลืมตาใช่ไหม เออวันนี้เราต้องกล้าค้านเหมือนที่ผมค้านดรเอเนี่ยเฮ้ยเอน้องรักเนี่ยนะแต่ทำไม่ถูกใจพี่มาร์คก็ด่ามันนะ แล้วเขาก็ควรจะต้องฟังด้วย อุกราบขอบพระคุณพี่มาร์คมากเลยที่เตือนสติ เอ้ยแล้วเอโกรธพี่วะจะไปโกรธได้ไงนะเพราะพี่เตือนด้วยความหวังดีใช่ไหม เห็นไหม เพราะสิ่งที่พี่มาร์คพูดมันคือบางทีเอก็มองข้ามมองไม่เห็นนะ แต่การที่พี่เตือนน้องแบบนี้มันเป็นความปรารถนาดีไม่ได้เตือนเพราะความเกลียดชังเหมือนกันวันนี้ที่ผมมาเตือนสติคุณทักษิณผมไม่ได้จะมีปัญหาอะไรนะแต่ผมไม่อยากให้คุณทำร้ายความรู้สึกแฟนคลับคุณเอง ทักษิณจ่ายหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ กูรู้แล้วแหละ นะแต่ถ้ามึงพูดให้หมดไหมล่ะ ก็จ่ายเพื่อจะกู้ใหม่ชิบหาย เออ ทักษิณจ่ายหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ เพราะอะไรเพราะจะต้องการปลดล็อกประเทศอะ เพื่อจะรีไฟแนนซ์ใหม่มึงเข้าใจไหมควายพูดอยู่ได้ เรื่อง ไอ เอ็ม เอฟ นี่นะมึงอย่าพูดมาก นะ เหมือนมึงบ้านติดจำนองแบงก์อยู่เนี่ย มึงไปถ่ายบ้านมาเพื่อจะรีไฟแนนซ์มึงเข้าใจป่ะไอ้ควายอย่าพูดมากไอ้เรื่อง ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยกูรำคาญ ทักษิณใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ จะคุยอะไรไอ้เหี้ย กูรู้ใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ แต่ใช้แล้วกู้ใหม่หรือเปล่าล่ะไอ้เหี้ยมึงเช็คดูไป นั้นอย่าพูดบ่อยกูรำคาญยิงเลยเรื่องทักษิณใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ย คนไทยเว้ยใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ทักษิณเร่งปลดหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ เพื่อจะรีไฟแนนซ์ เพราะว่าถ้าเรายังติดสัญญา ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ย เราห้ามนั่นห้ามนี่ห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนู่นดังนั้นต้องปลด ปิดบัญชีแต่ก็เสียค่าปรับมึงพูดบ้างสิคุย มึงพูดบ้างไหมว่าเราถูกค่าปรับไปเท่าไหร่ในการที่ปิดใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ก่อนกำหนดมึงพูดด้วยสิ ไอ้เฮียถ้าพูดแต่เรื่องดีอย่างเดียวเรื่องเฮียไม่พูดเนี่ยมึงใช้ไม่ได้นะ มันจะทำให้คนไทยโง่เข้าใจป่ะ เออ กูว่าตรงๆไอ้เฮีย ใช่เนี่ยกูเห็นมึงพูดกันเรื่องนี้เรื่องเดียวแล้วไม่บอกแล้วกู้ใหม่เท่าไหร่อ่ะ นะนั้นอย่าให้กูได้ยินนะ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยกูรำคาญ เหมือนมึงเนี่ยบ้านกูเนี่ยติดหนี้อยู่แสนหนึ่ง แต่กูอยากจะ กู้ใหม่สักห้าแสนเนี่ย กูต้องเอาบ้านนี้ไปปิดก่อนหาเงินมาปิดก่อนใช่ไหมแล้วเอาบ้านไปรีไฟแนนซ์ใหม่เข้าใจเปล่า เฮีย คุยอยู่ได้พวกมึงแม่งแต่รู้ไม่จริงแล้วไอ้เฮีย ไปพูดอย่างนี้เขาเรียกปล่อยโง่นะ เออเข้าใจไหม ลืมแล้วนี่พูดอะไรค้างไว้ วันนี้นะผมอยากได้พรรคการเมืองที่ชัดเจนนะวันนี้ ผมก้าวไกลเนี่ย หรือเพื่อไทยก็ได้เอา คุณกล้ากำหนดไหมว่า นโยบายคุณล่วงหน้าว่าใครคือขุนคลัง และนโยบายของคุณคืออะไรกำหนดแม่งล่วงหน้าไว้เลย กูจะปลดล็อก สัมปทานทั้งหมดเนี่ย ไฟฟ้ากูจะยกเลิกกล้าไหม เออไม่ใช่มึงผูกขาดแบบนี้เฮียแล้วคนไทยแม่งกัน ต้องเป็นลูกนกเอาเงินป้อนตลอดไอ้สัตว์แม่งไม่รู้จักหลุดพ้นนาที วันนี้ถึงบอกว่าก้าวไกลเนี่ยนะผมชอบตรงความชัดเจนแต่สิ่งหนึ่งที่ก้าวไกลต้องเร่งเร็วที่สุดคือคุณต้องเสริมทีมงานนะ คุณต้องเร่งเปิดตัวทีมบริหารคุณขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่คุณอะไรก็พิธารังสิมันต์โรม อะไรอ่ะ มีอยู่ไม่กี่คนน่ะผมอยากเห็นทีมบริหารนะคุณ ไอ้มึงเชียร์ก้าวไกลมึงต้องช่วยกูกดดันเหมือนกันนะไม่ใช่ก้าวไกลอย่างเดียวก้าวไกลทั้งใจก้าวไกลมีส้นตีนอะไรบ้างไหนบอกกูดิ นะครับบางอย่างเนี่ยพูดพูดได้นะ เป็นฝ่ายค้านเนี่ยได้วิจารณ์ได้แต่เวลาเป็นไปบริหารมึงต้องมีตัวเหมือนกันนะเว้ย วันนี้กูรู้แล้วก้าวไกลกำลังขาดแคลนคนอย่างหนัก ถ้าไม่ขาดแคลนไม่ส่งวิโรจน์มาเป็นผู้ว่า เพราะจริงๆการอภิปรายในสภาก็ต้องการแม่ทัพขุนศึกเหมือนกันนะ แต่มันหาคนลงผู้ว่าไม่ได้ต้องไปดึงวิโรจน์ลงผู้ว่า เห็นไหม อันนี้มันชัดเจนนะมึงก็อย่าหลับหูหลับตาเชียร์ก้าวไกลเหมือนกัน มึงก็ต้องกดดันก้าวไกลว่านี้มึงต้องเริ่มเปิดตัวทีมบริหารมาไม่ใช่มึงแม่งกักเรื่องผู้ว่าไว้ท้ายสุดไม่มีเหี้ยอะไรก็ต้องไปดึงวิโรจน์มาใช่ไหม ก้าวไกลที่มันไม่ยอมเปิดตัวไม่ยอมเปิดตัวไม่มีตัวไอ้ชิบหาย นั้นต้องเปิดตัวทีมบริหารมึงมาได้แล้ว ผมต้องการสถาบันการเมืองนะ ผมไม่ต้องการแก๊งการเมืองนะ วันนี้นะผมมองดูนะก้าวไกลเนี่ย แนวทางมันชัดเจนแต่ว่ายังมีสภาพเป็นแก๊งนะ ยังไม่ได้เป็นสถาบันนะครับ เพราะคุณไม่มีคน คุณต้องเร่งสร้างคนอย่าลืมนะแถวหนึ่งคุณแม่งติดสิบปีห้าปีกันเป็นแถวใช่ไหมครับโดนยุบพรรคไปเผลอๆแถวสองจะโดนนี่ว่ายังไม่รู้เลยนี่ วันนี้คุณต้องเร่งเสริมทีมได้แล้ว แล้วก็เลิกเล่นพรรคเล่นพวกด้วยในก้าวไกลอ่ะวันนี้น้องๆมาฟ้องกูในก้าวไกลมันเล่นพรรคเล่นพวก เออ คุณเชียร์ก้าวไกลแต่คุณก็ต้องรู้ด้วยว่าใกล้ก้าวไกลในไส้ข้างในเป็นยังไงนะ กูเห็นพูดจังก้าวไกลทั้งใจก้าวไกลทั้งใจแล้วพอได้เป็นรัฐบาลแล้วมึงจะตั้งรัฐบาลได้หรือเปล่า เออ มึงตั้งรัฐบาลแล้วมึงจะมีคนหรือเปล่าที่มาเป็นขุนคลังมาเป็นมหาไทยมาเป็นกลาโหมมาเป็นพลังงานมีตัวหรือยัง วันนี้เหมือนเนี่ยพลังประชารัฐเห็นไหมมันไม่มีตัว พอหมดชุดสี่กุมารไปนี่แม่งถ้าจะหาทีมเศรษฐกิจไม่ได้เห็นป่ะ เออ เมื่อวานเพื่อไทย มีคน มาสมัครนั่นไง เพื่อไทยมันตรงนี้น่ะคือคนแม่งเยอะแต่กูก็กลัวเหมือนกันว่าไอ้เหี้ยมีแต่คนพร้อมรับตำแหน่งแต่ไม่พร้อมลุยเนี่ย เห็นไหม